ขอบคุณมากนะพี่ยินอุตส่าห์มาช่วยซ่อมโครงหลังคาให้
สำหรับการเรื่องแค่นี้สบายมากจ้า เดี๋ยวพี่ขอตัวไปล้างมือก่อนนะ
ตามสบายเลยจ้ะพี่
ตาลแก นี่ฉันซื้อกล้วยมาฝาก กล้วยหอม
โอ้โห ใหญ่ยาวดีแท้เลยมิ้น
ก็ฉันรู้ไงว่าแกชอบแบบใหญ่ยาวเล็กๆสั้นๆอ่ะแกไม่ชอบหรอกมันไม่สะใจ
นี่แกพูดถึงเรื่องกล้วยอยู่ใช่ไหมเนี่ย
เรื่องที่แกคิดนั่นแหละ
นี่ ไหนๆก็พูดเรื่องนี้ละ มิ้นแกรู้ป่ะว่าถ้าอยากรู้ขนาดไอ้นั่นของผู้ชายอ่ะเขาดูกันตรงไหน
ไม่รู้อ่ะเขาดูตรงไหนหรอ
นี่เขาก็ให้ดูตรงเท้าของผู้ชาย ถ้าเท้าขนาดใหญ่นะไอ้นั่นก็จะใหญ่ตามด้วย
จริงเหรอแก
เบื่อจริงๆเลยรองเท้ากี่คู่กี่คู่ก็คับหมด ไซส์ไทยใส่ไม่ได้แล้วต้องหาไซส์ฝรั่งมาใส่แล้วมั้ง
พี่ยินพื้นยังไม่ได้กวาดเลยเดินเท้าเปล่ามาแบบเนี้ยเดี๋ยวก็โดนตะปูตำหรอก
คงไม่มั้ง
ไม่โดนตะปูตำ
ไม่ทันแล้ว โอ้โหโดนเต็มตีนเลย เอา บักทอง กูซาฝากร้านไว้แล้วมึงมานางแอบรับจุงสี่ล่ะแล้วลูกค้ามาเนี่ยเขาจะเห็นมึงบอกว่าเนี่ยเฮ้ย
ก็สร้างเลยเว้ย เมื่อคืนไปเที่ยวกับผู้สาวมาบ่ได้นอนทั้งคืนเลย
โอ้แสดงว่า จัดหนักสอดแจงด้วยมันบอเนี่ย
สอดแจงยังไงล่ะไม่ยิ่งนอนกลนเลยดิเล่นเอาบ่ได้รับได้นอนเลย
แสดงว่ามึงเล่นทายยากหลายผู้สาวเลยนอนกลนมันบอ
ทาใหญ่หยังทางง่ายนี่แหละแต่ว่าบ่ได้เลยว่ะ
เอ้า เขาเป็นอย่างวะ มึงว่ามึงเจอแจ็คพอตถึงไฟแดงมากพอดีวะเฮ้ย
บ่ไฟเขียวนี่แหละ แต่ว่าบักน้องไส้นี่ดิ มันเข้ากับน้องสาวเขาบ่ได้เขาโคตรเซ็งเลยว่ะหมู
โอ้ย มึงจะคุยมาจากของไงมาสั่นทอ
โอ้ยเขาบ่ได้คุยดอกว่าไงนี่ เฮ้ย แต่ว่า โตฮู้บ่ว่าไอ้ขนาดของมียิ่งนี่เขาต้องเบิ่งได้ถึงสิรู้ว่าเขาใหญ่บ่ใหญ่
โอ้ย มึงถามถือคนเลย คนสลาดยังยินเนี่ยก็ต้องหู้แล้วเนาะ วิธีสังเกตง่ายๆด้วยสังเกตจากเสียงของผู้หญิงนะ
แม่บอกเสียงนี่นะ
เออขันผู้หญิงเมาเสียงใหญ่น่ะก็แสดงว่ามองหันของผู้หญิงน่ะก็ต้องใหญ่โตโมโหลานไปตามเสียงนั้น มึงก็เสือกสางเถอะ
เฮ้ยเดี๋ยว มึงบ้าบอกมึงใส่เกือบแตะขางผ้าใบขางหนึ่ง เอาแล้วมึงขึ้นยางกับเพกกับเพียงกันวะ
อ๋อเพราะงั้นนะ กูเหยียบตะปูมาตีนเนี่ย แล้วตีนนี่ก็เหยียบขี้หมามา
กูว่าแล้วมันเหม็นอีหยังตู ไปเฝ้าไปล่างบักบ้าเอ้ย
เฮ้ยนนท์ เองน่าจะเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านการเดาขนาดตรงนั้นของผู้หญิงใช่ไหมวะ
จะบ้าเหรอพี่วินใครจะไปรู้เรื่องพันนั้นเล่า
เอ้าแล้วไอ้ฉายามนุษย์สามขาเนี่ย ยังคงไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะเว้ย มันต้องมีเทคนิคอะไรบางอย่างใช่ไหม
ไม่มีหรอกพี่แล้วทุกวันนี้ผมอยู่กับแฟนก็ไม่มีปัญหาอะไรด้วย
เอ้า แล้วมันเรื่องจริงหรือเปล่าวะที่เขาบอกว่าผู้หญิงเสียงใหญ่ แล้วไอ้ตรงนั้นของผู้หญิงเนี่ยมันจะใหญ่ตามเสียงด้วยจริงหรือเปล่าวะ
ไม่รู้จริงๆพี่แต่เรื่องแบบนี้เราสองคนต้องรู้จักสังเกต
รอนานไหมคะพี่นนท์ อ้าวสวัสดีค่ะพี่ลิน
อ๋อมันไม่ใช่อย่างนั้นพี่ แฟนผมเป็นหวัด
ซุบซิบอะไรกันเหรอคะ
โอ้
ตั้งไงกูว่าแล้ว
ว่าอะไรเหรอคะ
โอ้ยไม่ต้องพูดแล้วไปแล้วครับไปเลย
ไอ้บ้าเอ้ย มีของใหญ่ทำไมมันต้องอายวะ โอ้ยไอ้ห่าเดี๋ยวผู้หญิงไม่เกี่ยวกับกู
ถ้าอยากสดใสอ่อนเยาว์สุขภาพดีแบบพวกเรา
อย่าลืมดื่มวิชคอลลาเจนทุกวันนะคะ
ช่วงโปรโมชั่นพิเศษ ราคากล่องละ 950 บาท ขายเพียงกล่องละ 600 บาทเท่านั้น
สนใจสั่งซื้อตามเบอร์โทรนี้นะคะ
ค่าจัดส่งฟรีทั่วประเทศค่ะ